เราเกิดมามีหว่างขาเป็นแบบไหนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรารับรู้ไปแล้วว่าเราเป็นอะไร gender identity เป็นการแบบบอกตัวตนของเราว่าตัวเราเป็นอะไร
อืม
สมรสเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะบังคับใช้จริงอ่ะเขาไม่ได้ต้องการความพิเศษกว่าคนอื่นเขาไม่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่หรือ
ค่ะ อาไม่ได้ต้องการ privilege อะไร
ใช่ต้องการแค่ให้มันกลับมาเป็นเท่ากัน intersex ก็คืออยู่ตรงกลางหมายความว่าอาจจะมีทั้งลักษณะของชายของหญิง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือเป็นintersex นะครับทั้งหมดเนี่ยจะต้องมา ident ตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรฉันเป็นอะไร การเป็น gender expression คือการแสดงออกฉันรู้ว่าฉันเป็นแบบนี้แต่ฉันอยากแสดงออกแบบนี้
ค่ะ
ผู้ชายบางคนชอบผมยาว ผู้ชายบางคนชอบใส่ตุ้มหูผู้ชายบางคนใส่กระโปรงก็ได้ใส่กางเกงก็ได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
อืม
androgynous แต่ว่าเราอย่าไปเรียกบางทีอย่างเช่นคุณแม่ <laughs> ที่ฉันไม่อยากเป็นแม่ ฉันอยากคือแบบอาจจะออกสาวแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยครับคือเขาอยากเป็นแม่หรืออยากเป็นอะไรเนี่ยอันเนี้ยจะต้องสนิทกันต้องคุยกัน
ค่ะ
สมรสเท่าเทียมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะบังคับใช้จริงอะครับอาจารย์
ค่ะ
ในเรื่องกลุ่มต่างๆเหล่านี้มันกลายเป็นว่าก็ต้องมาทำความเข้าใจ แล้วก็ต้องมี
อืม
neutral word อาจารย์มีความเป็นธรรมชาติในคำพูดในความเข้าใจไม่งั้นกลายเป็นว่าทั้งการให้บริการแล้วก็การในสังคมเองเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ตีตราโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้เป็นอันที่สำคัญ
อืม ค่ะ บางที wording บางอย่างของเราเนี่ยอาจจะเผลอพูดไปโดยที่แบบอุ๊ยแต่คำนี้จริงๆมันอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไรอาจารย์
ใช่ก็ไม่แสดงถึงความเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังดำเนินการกันอยู่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าก็เหมือนว่าโอ๊ยก็คืออยากให้เป็นแบบนี้สิอยากให้เป็นแบบนั้นสิจริงๆแล้วพอเราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ครับก็คือคนทั่วๆไปเหมือนเราคนหนึ่งเนี่ยแหละเขาไม่ได้ต้องการความพิเศษกว่าคนอื่นเขาไม่ต้องการความยิ่งใหญ่หรือ
ค่ะ อาไม่ได้ต้องการ privilege อะไร
ใช่ต้องการแค่ให้มันกลับมาเป็นเท่ากันเท่าจริงๆเนี่ยพอเราพูดเรื่องความหลากหลายทางเพศเนาะเราก็จะพูดทางสังคมศาสตร์นะครับแล้วเขาจะไม่ได้มีเรื่องของ
ให้เท่า ค่ะ ค่ะ
sexual activity แกนแรกเลยที่สำคัญเนาะก็คือเรื่องของ
อา
biological sex อาจารย์เมื่อกี้เราได้คุยกันก็คือโอเคเกิดมามีน้องชายไม่ใช่แบบคนถัดไปนะหมายความว่าน้องชายที่อยู่ระหว่างขาอย่างเงี้ยมีน้องสาวอยู่ระหว่างขาแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ลองขาค่ะ
โอเคทารกผู้ชายทารกคือ
มันคือ bio
biological sex คือเพศ กำเนิดเพศทางชีววิทยา
bio sex โดยกำเนิด
พอเราเกิดมาปุ๊บมี
อืม
biological sex แล้วนะครับ
ค่ะ
มีเพศกำเนิดแล้วบางคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการรับรู้ว่าตัวเราเนี่ยเราเกิดมามีหว่างขาเป็นแบบไหนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรารับรู้ไปแล้วว่าเราเป็นอะไร gender identity เป็นการแบบบอกตัวตนของเราว่าตัวเราเป็นอะไร
อืม
biological sex เนี่ยนอกจากมี male female แล้วเนี่ยจะมีตรงกลางด้วยอาจารย์สมัยก่อนเขาใช้คำพูดแบบ negative หน่อยเพศกำกวมถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันเราควรทับศัพท์ไปเลยอะใช้คำว่า intersex intersex ก็คืออยู่ตรงกลางหมายความว่าอาจจะมีทั้งลักษณะของชายของหญิง
อื ม
ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือเป็นintersex นะครับทั้งหมดเนี่ยจะต้องมา
ค่ะ
ident ตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรฉันเป็นอะไรพี่ๆบางท่านอาจจะมี 2 เพศในคนเดียวกัน วันดีคืนดีอยากแต่งตัวเป็นผู้ชายก็ได้
ค่ะ
วันดีคืนดีอยากจะใส่บิกินี่ก็ได้ก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ต่อไปก็คือการเป็น gender expression คือการแสดงออกฉันรู้ว่าฉันเป็นแบบนี้แต่ฉันอยากแสดงออกแบบนี้
ค่ะ
masculine masculine คืออะไรครับ muscle แสดงออกว่าฉันเป็นผู้ชาย feminine ก็คือแสดงออกว่าฉันเป็นผู้หญิงอ่อนนุ่มสวยหวานอะไรเงี้ยครับทีนี้ก็จะมีตรงกลางอีกผู้ชายบางคนชอบผมยาวผู้ชายบางคนชอบใส่ตุ้มหูผู้ชายบางคนใส่กระโปรงก็ได้ใส่กางเกงก็ได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
androgynous นะครับก็เป็นเรื่องของการ
อา
express ออกมาฉันใส่สีชมพูก็ได้มันคือมันไม่ได้มีเพศอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น
ค่ะ
gender expression เป็นการแสดงออกต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของ orientation และเป็น sexual orientation ก็คือเรื่องของการ attract to เพศใดฉันดึงดูดเพศไหนฉันดึงดูดใคร
อืม
ถ้าเป็น normative men เลยนะครับ เป็นชายเพศกำเนิดนะครับ ชายส่วนใหญ่เนี่ย attract to women เป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็นหญิงส่วนใหญ่ก็ attract to men เป็นหลัก ทีนี้ก็จะมีตรงกลาง bisexual
ค่ะ
attract ได้หมด แล้วก็มี activity ต่อได้หมด มี behavior ต่อได้หมดเงี้ยครับ หรือ asexual ไม่ attract ต่อใครเลย คุยกับชายก็ได้ คุยกับหญิงก็ได้ แล้วเรื่องกิจกรรมทางเพศไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดึงดูดเขา สุดท้ายเรียกว่า sexual behavior ก็คือมีกิจกรรมทางเพศกับใคร men who have sex with men ก็คือเป็นผู้ชายที่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายได้
อืม
อาจจะแบบด้วยบริการหรือด้วยหน้าที่การงานอะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยก็สามารถมี behavior กับเพศไหนก็ได้แล้วหรือมีทั้งสองเพศก็ได้
อืม เรากำลังเข้าสู่ความเท่าเทียมในเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะ แล้ว ChulaDoctor เองเนี่ยเราก็สนับสนุนเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ อยากที่จะมา
ครับ
sharing แล้วก็อยากให้การพูดเรื่องความหลากหลายทางเพศ หรือการพูดเรื่องเพศในสังคมเนี่ยเป็นเรื่อง positivity เป็นเรื่องที่เป็นบวกนะคะ ที่เราสามารถที่จะพูดคุยอย่างเปิดเผยได้ค่ะค่ะ
คือจริงๆลูกสาวพี่ก็ชอบผู้ชาย และลูกสาวพี่ชอบชายแท้ด้วยเราก็จะหายากนิดนึงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชายแท้บางคนเนี่ยเรารู้ตัวเองเราบอก identity ตัวของตัวเราเองว่าเราเป็นผู้ชาย อาจจะไม่ร้อยอ่ะอาจจะมีบางช่วงดูซีรีส์แล้วร้องไห้ง่ายคือ androgynous เนี่ยบางทีเราอาจจะอยากมีความอ่อนหวานไงเราก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ยังมีอยากมีกิจกรรมทางเพศกับผู้หญิงอยู่
ไหมคะ อา
การที่เราจะ ident ตัวเราเป็นอะไรเนี่ยอยู่ที่ตัวเราคุยกับตัวเรา วิชาการเนี่ยทอมเราก็จะไม่ใช้ทอม tomboy ทอมคืออะไรจริงๆก็คือ masculine lesbian เนาะก็คือเป็น
masculine lesbian
ใช่ก็คือเลสเบี้ยนที่ดู masculine แค่นี้เอง เพราะเขาอยาก express ออกมาว่าเขา masculine ไง แค่นั้นเอง เขาก็เป็น masculine lesbian เรียกง่ายๆว่าทอมเรียกได้เลยครับ เรียกกระเทยเรียกน้องตุ๊ดได้หมด จริงๆเขาบางทีก็ชอบให้เรียกตุ๊ด
อ๋อ
แต่ว่าเราอย่าไปเรียกบางทีอย่างเช่นคุณแม่ <laughs> ที่ฉันไม่ได้อยากเป็นแม่ ฉันอยากคือแบบอาจจะออกสาวแต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยครับ คือเขาอยากเป็นแม่หรืออยากเป็นอะไรเนี่ย อันเนี้ยจะต้องสนิทกันต้องคุยกันต้องรู้
ค่ะ
แล้วก็บางทีถ้าเพื่อทางด้านสุขภาพเนี่ยเราสามารถถามเขาได้เลยว่าอยากให้หมอเรียกว่าอะไร อยากให้หมอคิดว่าเราอ่ะเป็นแบบไหนยังไงถามได้นะครับเพื่อการดูแลรักษาเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะทำให้ดูแลได้ตรงจุดมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะครับที่ชายเพศกำเนิดเนาะมีอวัยวะเพศเป็นชายมีความ
อืม ค่ะ
ภายในเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนี่ยจะสามารถคบหาหรือว่าสามารถ sexual behavior กับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้นะครับเป็นเรื่องปกติมากเลยแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วก็แค่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์หรือรูปแบบหนึ่งของการ attract แล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการมี sexual activity บางทีเราอาจจะเคอะเขินเนาะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยจะดูแปลกดูไม่เหมือนกับคนอื่นไหมแต่จริงๆเป็นเรื่องธรรมชาติครับในสมัยก่อนก็มีแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นในวงการใดก็แล้วแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะแล้วก็เราสามารถเรียนรู้ได้ชอบไม่ชอบก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปปฏิบัติต่ออย่างไรแค่นั้นเอง
ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเราก็ได้พูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศนะคะหมอเองและ ChulaDoctor นะคะทีมงานทุกคนเราสนับสนุนเรื่องความหลากหลายทางเพศนะคะสามารถที่จะพูดคุยนะคะเรื่องเพศนะคะเรื่องปัญหาสุขภาพเพศได้อย่างเปิดเผยนะคะอยากที่จะให้ทุกคนเปิดใจกับปัญหาสุขภาพทางเพศด้วยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเพื่อที่จะรับคำแนะนำอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะในการดูแลตัวเองค่ะ
ก็เนื่องจากเรื่องสุขภาพเพศเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งแห่งที่ตรงไหนนะครับไม่ว่าจะมี gender มี expression orientation ยังไงนะครับเรื่องของการมีปัญหาสุขภาพเพศเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นที่ChulaDoctorนะครับเราก็มีทั้งอาจารย์แม็กอาจารย์เฟิร์นนะครับเพื่อที่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานนะครับผมเองมีความมั่นใจมากเลยครับว่าที่ChulaDoctorนะครับจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหานะครับเรื่องสุขภาพเพศยังไงนะครับพวกเราและทีมงานนะครับพร้อมจะดูแลคุณอย่างเต็มที่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอแม็ก นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยที่มาแชร์เรื่องราวสนุกสนานนะคะแล้วก็แบ่งปันนะคะ ข้อการรักษาใหม่ ๆ ด้วยนะคะที่เกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ ฝากติดตาม MedTalk นะคะ ในช่องทาง Official นะคะ ChulaDoctor Official YouTube นะคะรวมทั้ง Official Platform ตามด้านล่างนี้นะคะ หากใครรู้สึกว่ารายการ MedTalk เป็นประโยชน์นะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ รวมทั้ง Inbox ถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับปัญหาสุขภาพทุกอย่างตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า ทีมแพทย์ChulaDoctorทุกคนนะยินดีที่จะให้คำปรึกษาอย่างตรงจุดค่ะ เพราะเราเชื่อในความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพที่ดี Miracle Science for Better Life ค่ะ